เงิน 100 บาทที่ยายไม่สามารถให้ได้ ในหัวของเด็กผู้ชายคนหนึ่งในเช้าวันนั้น วันที่เสียงลมดูเงียบกว่าปกติ วันที่หัวใจเขาหนักราวกับมีอะไรบางอย่างกำลังกดทับอยู่ และเขายังไม่รู้เลยว่าแค่เศษเงินจำนวนเท่านี้จะเปลี่ยนชีวิตเขาไปตลอดกาลเรื่องราวทั้งหมดเกิดขึ้นในบ้านไม้เก่าๆ หลังเล็กๆ ริมตลาดเช้า บ้านที่มีเพียงเขากับยายสองคนอาศัยอยู่ด้วยกัน ยายของเขาเป็นหญิงชราที่ทำงานไม่เคยหยุดทุกเช้า ยายตื่นตั้งแต่ตี 4ต้มถั่ว ต้มเผือกนึ่งขนมขายที่หน้าร้านชำของลุงประสิทธิ์ ลุงเจ้าของร้านที่หน้าตาเคร่งๆเสียงห้วนๆเหมือนคนไม่ค่อยมีอารมณ์ดีนัก ไม่มีใครรู้หรอกว่าลุงคิดอะไรอยู่ มีแต่ภาพลักษณ์ว่าคนดุคนใจแข็งที่ทุกคนติดตา เด็กคนนั้นกำลังเรียนอยู่ม.ต้น อายุแค่ 14 แต่หัวใจข้างในเต็มไปด้วยความอยากโตไวๆ อยากมีเงินใช้ อยากเหมือนเพื่อน แต่เขายังไม่เคยรู้เลยว่าเงินสำหรับยายมันหายากแค่ไหน วันนั้นเขาต้องใช้เงินไปโรงเรียน ค่าขนม ค่าทำรายงาน ค่ารถ รวมแล้วประมาณ 100 บาท เงินที่สำหรับเด็กหลายคนอาจเป็นเรื่องเล็ก แต่สำหรับเขามันคือสิ่งที่ต้องขอจากยายทุกครั้ง เขาเดินเข้าไปหายายที่กำลังง่วนอยู่กับขนมในมือ กลิ่นขนมหอมอบอวลเหมือนทุกวัน แต่บรรยากาศกลับไม่เหมือนเดิม ยาย วันนี้ผมขอเงิน100ได้ไหมครับ เขาถามด้วยน้ำเสียงปกติ ไม่รู้สึกว่าคำขอนั้นจะทำให้ยายลำบากใจอะไร แต่ยายเงียบ มือที่กำลังปั้นขนมหยุดลงชั่วครู่ ยายไม่มีแล้วลูก แค่4คำ แต่เหมือนโลกหยุดหมุน เขานิ่งไปทันที ไม่เข้าใจ เงินแค่100 บาททำไมยายให้ไม่ได้ เขาเริ่มถาม ย้ำอีกครั้ง ทั้งด้วยความสงสัย และความไม่พอใจเล็กๆ ในใจเด็กวัยรุ่น ยาย ไม่มีจริงเหรอ ผมต้องใช้จริง ๆ นะ ยายยิ้มอ่อนๆ เหมือนจะฝืน เงินขายขนมเมื่อวาน ยายต้องเอาไปจ่ายค่าของหมดแล้วลูก วันนี้ยังขายไม่ทัน มีแค่นิดเดียว แต่ไม่พอ100 บาทจริง ๆ หัวใจเขาตกวูบ และเหมือนโชคชะตาจะเล่นตลก เพราะในจังหวะนั้นเอง ลุงประสิทธิ์เจ้าของร้านชำที่ให้ยายตั้งแผงขายขนมกลับเดินเข้ามาได้ยินพอดี ลุงกวาดตามองทั้งคู่ สีหน้าลุงดูเย็นชา เหมือนตั้งคำถาม แต่ก็ไม่เอ่ยอะไร เขามองลุงแล้วรู้สึกเหมือนถูกตัดสิน เหมือนลุงคิดว่าเขาเป็นเด็กงอแง เหมือนเขาเป็นภาระของยาย เขาหลบสายตา ลุงเดินผ่านไปโดยไม่พูดแม้แต่คำเดียว และท้ายที่สุดเขาต้องเดินไปโรงเรียนโดยไม่มีเงิน วันนั้นทั้งวัน เขารู้สึกเหมือนเป็นเด็กที่ไร้ค่า เพื่อนมีเงินซื้อขนม เพื่อนมีค่ารถกลับบ้าน แต่เขามีแค่ความเงียบในกระเป๋า และหัวใจที่เต็มไปด้วยคำถามว่าทำไมยายถึงไม่มีเงินให้แค่100เดียวเอง แต่เรื่องราวยังไม่จบเพียงเท่านั้น